สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่หลายคนคงเคยได้ยินกันบ่อยๆนะครับ เรื่องโปรไบโอติก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือมันมีข้อมูลน่าสนใจเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะแบบเคล็ดลับว่าจะทานยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุดจริงๆนะครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองสำรวจข้อมูลพวกนี้กันดู ให้เข้าใจจริง ๆ ว่าต้องทำยังไงนะ เพราะเหมือนกับว่ามันมีรายละเอียดเยอะกว่าแค่ซื้อมากินเข้าไปเฉยๆหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ คือถ้าจะอธิบายง่าย ๆนะคะโปรไบโอติกเนี่ยมันก็คือจุลินทรีย์ชนิดดีที่มีชีวิตอยู่ค่ะ พอร่างกายเราได้รับในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ มันก็จะช่วยส่งเสริมสุขภาพได้ โดยเฉพาะเลยก็คือระบบทางเดินอาหาร แล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันค่ะ ที่เราอาจจะคุ้นๆชื่อกันบ่อยๆ ก็เช่นแลคโตบาซิลัสที่ช่วยเรื่องย่อยแลคโตส หรือบิฟิโดแบคทีเรียม อันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องปรับสมดุลลำไส้ค่ะ กลไกหลักๆ ก็คือเข้าไปช่วยปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้เรานี่แหละค่ะ แล้วก็อาจจะไปช่วยกระตุ้นการทำงานของภูมิคุ้มกันด้วยค่ะ
อ๋อ ครับครับ น่าสนใจมากครับ แสดงว่าแค่ทานเข้าไปเฉยๆเนี่ยอาจจะยังไม่พอ แล้วในข้อมูลที่เราดูกันมามีเคล็ดลับอะไรบ้างครับ ที่จะช่วยให้เจ้าจุลินทรีย์ตัวเล็กๆ พวกนี้ มันทำงานให้เราได้เต็มที่จริง ๆ ครับ
ค่ะ จากข้อมูลที่ดูมานะคะ ก็มีประเด็นสำคัญอยู่สักประมาณ 5 ข้อหลักๆ เลยค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ คือการเลือกสายพันธุ์ให้ใช่ค่ะโปรไบโอติกแต่ละชนิดเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ บางตัวอาจจะเด่นเรื่องลำไส้ บางตัวอาจจะมีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆ เพราะฉะนั้นการเลือกให้ตรงกับที่เราต้องการดูแลสุขภาพเนี่ยสำคัญมากๆค่ะ
ครับครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าแบบสายพันธุ์ไหนมันเหมาะกับเราจริง ๆ นี่เราต้องปรึกษาคุณหมอหรือผู้เชี่ยวชาญเลยไหมครับ
การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก็เป็นทางเลือกที่ดีมากๆค่ะ โดยเฉพาะถ้าเรามีปัญหาสุขภาพแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ หรืออาจจะลองดูข้อมูลจากผลิตภัณฑ์ที่น่าเชื่อถือก็ได้ค่ะ เขามักจะระบุสายพันธุ์ไว้ แล้วก็อาจจะมีงานวิจัยอ้างอิงด้วย ประเด็นถัดมานะคะ คือปริมาณที่เหมาะสมค่ะ ที่เรามักจะเห็นเป็นหน่วย CFU นะคะ Colony Forming Units
อ๋อ ไอตัวเลขเยอะๆ พันล้านหมื่นล้านบนฉลากนั่นเองใช่ไหมครับ ฟังดูเยอะมากๆเลยครับ มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ ปริมาณเนี่ย
ใช่ค่ะสำคัญมากค่ะ ตัวเลขนี้มันบอกถึงจำนวนจุลินทรีย์ที่มีชีวิตอยู่จริง ๆ ที่จะสามารถเดินทางไปถึงลำไส้เราได้ แม้ว่าจะมีคำแนะนำทั่วๆไปอยู่แถวๆ สัก1ถึง10 พันล้าน CFU ต่อวันนะคะ แต่ว่าปริมาณที่พอดีจริง ๆ เนี่ยมันก็อาจจะต่างกันไปอีกค่ะ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์แล้วก็แต่ละคนด้วย การมีปริมาณที่เพียงพอเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยค่ะ ที่จะทำให้โปรไบโอติกทำงานได้ผลค่ะ แล้วก็ข้อ 3 ที่น่าสนใจมากๆเหมือนกัน คือการทานร่วมกับพรีไบโอติกค่ะ พรีไบโอติกเนี่ยเปรียบเหมือนเป็นอาหารชั้นดีเลยค่ะ ให้กับโปรไบโอติกที่เราทานเข้าไป อย่างพวกใยอาหารที่เราเจอในหัวหอม กระเทียม กล้วย หรือหน่อไม้ฝรั่งอะไรพวกนี้นะคะ การทานอาหารเหล่านี้เข้าไปด้วยก็เหมือนกับเราช่วยเตรียมบ้านเตรียมสภาพแวดล้อมดีๆ ให้จุลินทรีย์ดีที่เราเติมเข้าไปมันเติบโตได้ดีขึ้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เหมือนสร้างระบบนิเวศที่ดีให้เขาเลยนะครับ แล้วเรื่องจังหวะเวลาล่ะครับ การทานนี่ต้องมีเวลาที่เหมาะสมด้วยไหมครับ
มีคำแนะนำในบทความเหมือนกันค่ะว่า เวลาที่เหมาะสมเนี่ยอาจจะเป็นตอนท้องว่างค่ะ เช่น อาจจะทานตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนไปเลย เพื่อลดโอกาสที่โปรไบโอติกจะถูกทำลายโดยกรดในกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็จะทำให้มันเดินทางไปถึงลำไส้ได้มากขึ้น ซึ่งเป็นบริเวณที่มันจะทำงานหลักๆของมันค่ะ
อ๋อ ครับครับ ฟังดูมีเหตุผลดีครับ ให้เขาเดินทางได้สะดวกที่สุดนะครับ แล้วมีข้อควรระวังอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่เราต้องใส่ใจเป็นพิเศษ
ข้อสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือข้อควรระวังในการเก็บรักษา แล้วก็การทานร่วมกับยาค่ะ คือโปรไบโอติกเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ มันจะไวต่อความร้อน ความชื้นมากๆเลย เพราะฉะนั้นก็ควรเก็บในที่เย็นและแห้งตามคำแนะนำบนฉลากเลยค่ะ และที่สำคัญอีกอย่าง ถ้าเกิดว่ากำลังทานยาปฏิชีวนะอยู่ ซึ่งยาปฏิชีวนะเนี่ยมันอาจจะไปทำลายทั้งแบคทีเรียดีและร้ายเลยนะคะ ก็แนะนำว่าควรจะทานโปรไบโอติกห่างกันอย่างน้อยสัก 2-3 ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้โปรไบโอติกมันมีโอกาสรอดแล้วก็ทำงานได้ค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วเหมือนเราต้องดูแลสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ ในตัวเราเลยนะครับเนี่ย ต้องใส่ใจทั้งชนิดที่เลือกปริมาณที่พอดี อาหารเสริมอย่างพรีไบโอติก เวลาที่เหมาะสม แล้วก็สภาพแวดล้อมหรือการเก็บรักษาด้วย เพื่อให้เขาแข็งแรงพอที่จะมาช่วยดูแลสุขภาพเราได้จริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ การเข้าใจปัจจัยเหล่านี้ทั้งหมดนะคะ ทั้งเรื่องสายพันธุ์ ปริมาณการเสริมด้วยพรีไบโอติก เวลาทานที่เหมาะสม แล้วก็การเก็บรักษาที่ถูกต้อง ทั้งหมดนี้คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ ที่จะช่วยให้เราได้รับประโยชน์สูงสุดจากโปรไบโอติกที่เราทานเข้าไป ความรู้ความเข้าใจแบบนี้ละค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพองค์รวมที่ดีในระยะยาวนะคะ
ครับ สรุปได้ดีเลยครับ เหมือนว่าโปรไบโอติกนี่ไม่ใช่แค่อาหารเสริมทั่วไป แต่เป็นเหมือนพันธมิตรมีชีวิตของเราเลยนะครับ ที่เขาต้องการการดูแลที่เหมาะสม เพื่อให้ทำงานในร่างกายเราได้อย่างเต็มที่จริง ๆ ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในเมื่อเราเห็นความเชื่อมโยงชัดเจนระหว่างจุลินทรีย์ในลำไส้กับระบบภูมิคุ้มกันแล้วเนี่ย มันจะมีมิติอื่น ๆ ของสุขภาพอีกไหมครับ ที่อาจจะสัมพันธ์กับสมดุลของจุลินทรีย์เหล่านี้ ในแบบที่เราอาจจะยังคาดไม่ถึง หรือว่ายังต้องมีการศึกษาค้นคว้ากันต่อไปอีกเยอะเลยนะครับ